สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาอัปเดตนะครับสต็อกรถ Toyota Camry นะฮะที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีนี้นะครับกันเช่นเดิมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูในส่วนของตัวโฉม Minor Change นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัวโฉม All New โฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับและต้องบอกเลยนะครับมี สอง คันนะครับที่ราคาพิเศษสุดๆนะครับตอนนี้เลยนะผมก็ทางบอสเนี่ยได้จัดโปรโมชั่นนะครับในส่วนของตัวราคาตัวรถให้อยู่นะครับก่อนที่จะพาไปชมนะครับวันนี้นะครับก็ดูเลยนะตอนนี้เนี่ยตัวโฉมหน้า Minor Change เนี่ยผมมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คันนะครับมีทั้งหมด ห้า คันนะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับจนถึงปี สองพันสิบแปด เลยนะปีสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนหน้าโฉม All New นะครับก่อนที่ราคาจะขยับไปหลักประมาณ เก้าแสน เลยนะครับแต่ว่าที่จอดอยู่ตรงนี้เนี่ยลูกค้าเชื่อไหมครับผมราคานะครับต่ำที่สุดเนี่ยใน ห้า คันนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่ถึง หกแสน บาทเลยทีเดียวนะครับและราคาสูงสุดก็ไม่ถึง เจ็ดแสน นะครับลูกค้าเชื่อไหมว่า Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G เนี่ยสีดำเนี่ยราคาไม่ถึง เจ็ดแสน นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับรายละเอียดคร่าวๆนะครับแล้วก็รูปโฉมบอดี้ด้านนอกด้านในของตัวรถทั้ง ห้า คันนี้เลยนะผมสองคันหน้าเดี๋ยวมาดูต้นอ่ามาดูท้ายคลิปนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังก่อน อ่าเดี๋ยวผมพาดูตั้งแต่คันแรกเลยนะครับคันแรกนะครับจะเป็นคันนี้นะครับสำหรับตัวปี สองพันสิบแปด นะผมพาดูปี สองพันสิบแปด ก่อนเลยนะครับได้เป็นรถสีดำมือเดียวประวัติศูนย์นะครับจากป้ายแดงโครงสร้างเดิมวารันตีนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะทั้ง ห้า คันที่ลูกค้าเห็นเนี่ยประวัติศูนย์ตรวจสอบได้ไม่เดิมไม่แท้โครงสร้างเดิมหมดนะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับเครื่อง สองพัน รุ่น G นะครับคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบแปด แท้ๆนะครับผลิต สิบแปดจุดสิบแปด นะครับผมไม่มีลากจดนะสำหรับคันนี้เป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นหน้า All New เลยนะครับรุ่นสุดท้ายปีสุดท้ายผมคันนี้เนี่ยราคานะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าฟังไม่ผิดนะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ Toyota Camry ปี สองพันสิบแปด แต่ราคาเนี่ยผมขายเท่าปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมคันนี้นะสวยมากนะครับด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับรุ่นนี้คันนี้นะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ อ่าตัวภายในนะครับภายในนะครับขอภายนะเมื่อกี้ผมพูดผิดด้านนอกเป็นสีดำนะครับภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับสี อิฐนะครับสีอิฐหรือว่าสีส้มนั่นเองนะที่เราเรียกกันนะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบาะตอนเปลี่ยนโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ปลายปีนะครับตอนต้นปีเนี่ยจะเป็นเบาะสีเบจนะพอปลายปีเนี่ยเขาจะเปลี่ยนด้านในนะครับจะเปลี่ยนด้านในเป็นเบาะหนังนะครับสีอิฐนะหรือว่าสีส้มนั่นเองนะผมแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบแล้วนะครับผมพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านภายในตกแต่งลายไม้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ Toyota Camry ก็ข้อดีเลยนะครับช่วงล่างนิ่มแน่นอนนะครับสำหรับ Toyota Camry นะเซ็นเซอร์รอบตัวรถหกจุดหน้าสองจุดด้านซ้ายด้านขวานะครับส่วนด้านหลังได้อีกสี่จุดนะครับส่วนคันต่อมานะครับส่วนคันต่อมา สองคันนี้นะครับ มาก่อนได้ก่อนนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งคู่ปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งคู่นะครับแต่ว่าผมขายในราคาเท่ากันนะครับขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเพราะอะไรนะครับเพราะอะไรเนี่ยคันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ปลายปีนะครับผมภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีอิฐหรือว่าสีส้มชามัวเหมือนคันสีดำเมื่อกี้เลยนะครับผมและพวงมาลัยก็เป็นสามก้านนะครับผมแอร์แบ็กเจ็ดใบเรียบร้อยแล้วนะราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เลขทะเบียนสวยด้วยนะครับคันนี้เนี่ยไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน โลนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะจำรายละเอียดคันนี้ไว้นะครับเปลี่ยนโฉมใหม่แล้ว สิบเจ็ด ปลายปีเบาะภายในเป็นหนังสีอิฐพวงมาลัยสามก้านแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับป้ายทะเบียนสวยเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน นะครับส่วนคันนี้นะครับเป็นปี สิบเจ็ด ต้นปีนะครับผมภายในได้เป็นสีเบจนะครับได้เป็นสีเบจนะครับพวงมาลัยเป็นหนังสี่ก้านนะครับผมอ่าเกียร์ถุงเหมือนกันนะครับเกียร์ถุงเหมือนกันแอร์แบ็กนะครับตัวนี้สี่ใบนะครับเลขทะเบียนหนึ่งสามนะครับผมและทำไมราคาถึงเท่ากับคันนี้นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยสภาพสดกว่านะเลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่น กับอีก แปดพัน โลเท่านั้นนะครับไมล์คันนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าเลยประมาณ หกหมื่น โลเลยทีเดียวนะครับก็เลยทำให้ราคาเนี่ยเขาดีดนะครับมาอ่าประจบชนกันนะครับเพื่อความเหมาะสมของตัวรถด้วยนะครับแต่ว่าตัวเรื่องยอดจัดเนี่ยสองโฉมนี้เขาได้เท่ากันนะครับผมสองปีนี้จริงๆแล้วเขาเป็นปีเดียวกันนะครับแต่ว่าแค่ภายในเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นต้นปีกับปลายปีเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเราด้านหน้านะครับ สำหรับสองคันที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้นะครับเป็นตัวจัดโปรโมชั่นนะเป็นตัวจัดโปรโมชั่นนะครับผมสองคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Camry ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้เนี่ยเป็นปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะตอนปลายปีนะครับคันนี้ปี สิบหก แท้ผลิต สิบหกจุดสิบหก คันนี้ผลิต สิบหกจุดสิบเจ็ด คันนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่าเป็นรุ่น สอง จุดห้า ตัว G นะครับ บอกเลยว่าในตลาดหายากมากๆนะครับ และก็ได้เป็นสีขาวมุกนะ ตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งคันนะครับ ผมยังไม่มีเจ้าของ ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะ ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน โล สองจุดห้า จี ราคานะครับ ถูกที่สุดในตลาดอย่างแน่นอนนะครับ เอาแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ สองจุดห้า จี เนี่ย ราคาตลาดตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถึง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม ถ้าไมล์แบบน้อยๆหน่อยเนี่ย ประมาณหลักหมื่นโล เจ็ดแปดหมื่นเนี่ย จะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน นิดๆนะผม แต่คันนี้นะครับ สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด เท่ากันนะครับผม ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะครับ สีขาวมุก รถบุคคล ซื้อสดไม่มีแวตนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถโครงสร้างเดิม ทั้งคัน วารันตี ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ บริการนะครับ ประกันเครื่องเกียร์หลังการขายให้อีก หนึ่ง ปีเต็มนะครับผม ด้านในก็สวยๆนะครับ มาดูกันสักหน่อยนะครับ ด้านในสวยๆ นี่ด้านนอกนะ สีสวยๆ ขาวมุกเนียนกริบเลย เก็บงงเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผม ภายในเบาะหนังสีเบจ เกียร์ถุงนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า แอร์แบ็ก เจ็ด ใบนะครับผม ปุ่ม Engine Start นะครับ ออปชั่นครบจัดเต็มนะครับ ในอ่าตามสไตล์ของ Camry เลยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอตรงกลางก็เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ เป็นของแท้ศูนย์จากโรงงาน เป็นตัวเครื่องเล่น เจ บี แอล มีระบบนำทาง Navigator ให้นะครับ ภายในสะอาดกลิ่นหอมนะครับ ตัวรถพร้อมขายพร้อมใช้งาน พรมเพิ่มผมมีให้หมดนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะ ราคาถูกที่สุดในตลาด สภาพสวยๆ สมบูรณ์แบบนี้เลยนะ ส่วนคันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาไม่ถึง หกแสน บาทนะครับ ใครไวใครได้นะ ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ รถเดิมสีสวยนะครับ โครงสร้างเดิมวารันตีนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ กระจกทุกบานเป็นของเดิม แท้ศูนย์โตโยต้ามีตาปั๊มชัดเจนนะครับผมมาดูด้านในนะครับ มาดูด้านในนะฮะ คันนี้เนี่ย อ่า ด้านในจะได้เป็นสี two-tone นะครับ สีดำตัดกับสีเบจนะครับ part เดิม standard โรงงานเลยนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ คอนโซลตกแต่งลายไม้นะครับ มีตัวชาร์จโทรศัพท์นะครับ เรียบร้อยนะ เป็นตัวเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ หน้าจอเป็นวิทยุ ซี ดี เดิมโรงงานนะครับ คันนี้ไมล์เนี่ยรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณแสนสี่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้แหละ ประมาณแสนกลางๆนี่แหละครับ แสนกลางๆแสนสี่แสนห้าประมาณนี้นะ ผมจำไม่ผิดนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผม รถสวยโครงสร้างเดิมนะผม เช็คมาให้เรียบร้อยนะ ประวงประวัติศูนย์ขอได้นะครับ ไม่ติดนะ เพราะว่าผมมีประวัติศูนย์ของตัวรถทุกคันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรถ Toyota Camry ของทางบริษัท ธอร์ออโต้นะครับ ใครคิดถึง Camry หรืออยากได้รถ Toyota Camry นะครับ ต้องนึกถึง บริษัทธอร์ออโต้ก่อนเลยลำดับต้นๆนะครับผมก็คัดรถสวยคุณภาพ โครงสร้างเดิม เครื่องยนต์เดิมนะครับ ตัวรถตรวจเช็คประวัติได้นะผมและก็ warranty หลังการขายให้อีก หนึ่ง ปีเต็มนะครับธอร์ออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ สุวินทวงศ์นะครับ มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นสำหรับวันนี้นะครับผมไอธอร์ออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ